อ่ะถามก่อนเลยเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง
ค่ะ
ครับผม
นักแสดง
อ่าครับ
แล้วเรื่องนักแสดงที่เราจะมา cast เพื่อมาเล่นในเรื่องเนี่ย เราเลือกยังไง หรือมีนักแสดงมืออาชีพมาเล่นบ้างไหมครับ
คือผมเนี่ยค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของการแสดงแล้วก็การแบบ
อืม ค่ะ
การที่เราเลือกนักแสดงแต่ละคนเนี่ยเอามาเนี่ยมันสำคัญ เพราะว่าถ้าเราทำคือสมัยก่อนเราก็ไม่มีทางเลือกเนาะเราก็ต้องเอาเพื่อนเอานู่นเอานี่มา
อ่า
อา
เล่น คือค่าตัวอาจจะมากขึ้น แต่ว่าเราก็เพื่อเพื่อแบบเพื่อให้งานเนี่ยมันสามารถตอบ
โอ้
คุณภาพ
โจทย์แล้วก็มีคุณภาพ
เคยคิดหรือเปล่าว่าตัวเองแบบลงทุนมากเกินไปสำหรับแค่แบบพรอเจกต์หนังสั้น พรอเจกต์จบของเรา เคยคิดเปล่าว่าแบบ เฮ้ย มันมากเกินไป
เคยครับเคยก็มีบางคนครับก็เคยแบบส่งคำครหาเยอะตั้งแต่ทำ The Last Day แล้วว่าเนี่ยตอนที่เขาอ่านบทอย่างเงี้ยไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางสำเร็จได้เลยหนังอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่จะสร้างออกมาได้เลยคุณจะไปติดสยามได้ยังไงคุณจะทำได้ยังไงไม่มีทาง
อ่า อ่า อ่า
อา
ทำได้ไอเราเนี่ยก็คิดว่าเออถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้แล้วเราก็เลิกไปเนี่ยมันก็จะจบอยู่แค่นั้น แ
อืม
อา
ต่เราอะไม่เชื่อไงเราเป็นคนดื้อเราพยายามจะแบบว่าเออไม่ทำไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ลองหาทางดิหาทางสุดท้ายมันก็ได้
อา
โอเคแน่นอนอยู่แล้วแหละ ผมว่ายังไงคุณบิ๊กก็ต้องเลือกเดินเส้นทางนี้อยู่
ครับ
อืม
แล้ว
แต่มาถูกสูบฉีดในสาย
แล้วก็
เออแต่ว่า
เลือดแล้ว
อา
มันต้องมีจุดสูงสุดในชีวิตที่เราอยากไปยืนตรงนั้น
ครับ
อือฮึ
ตรงนั้นคุณบิ๊กเป็นยังไงครับ ที่เราวาดฝันไว้
ถ้าเราวาดฝันไว้เมื่ออีกสักประมาณสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย
อ่า
ผม
อืม
อยากจะประสบความสำเร็จทั้งในไทย แต่จะไม่ได้อยู่แค่
อืม
อืม
เมืองไทย ผมอยากจะไปประสบความสำเร็จในเวทีโลกด้วย
ค่ะ
อยากจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ในระดับ world class
โอ
อืม เป็นผู้
อ่ะ
้
กำกับ
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้นะคะ ในฐานะคนทำหนังอยากฝากอะไรถึงแบบคนดูทางบ้านบ้าง
อ่าถ้าอยากจะฝากไว้นะครับ คือจริงๆแล้วถ้าเรามีเป้าหมายเนี่ยตั้งไปก่อน
อืม
อย่างอย่างผมอะเป้าหมายมันสูงมาก หลายๆคนก็อาจจะมาส่งคำครหาว่าเฮ้ยมันยาก
ค่ะ
มันไม่มีทางจะเป็นได้เอาคุณเอาแค่ในเมืองไทยให้รอดก่อนดีกว่าไหมอะไรเงี้ยโอเค อันนี้ไม่เป็นไรเราก็รับฟังแล้วก็พยายามจะเดินไปเรื่อยๆ แต่อย่าท้อครับ ก็คือว่าถ้าเราถ้าเรารู้สึกว่ามันมันยากหรือมันอะไรเงี้ยเราก็พักบ้าง อย่าไปอย่าไปซีเรียสกับเป้าหมายเกินไป
อืม อืม
ผมคิดว่าเรื่องปลายทางเนี่ยมันไม่เท่ากับเรื่องราวระหว่างทางที่เราจะได้รับอย่างผมทำหนังเนี้ยประสบการณ์ทุกอย่างมันคือการหล่อหลอมที่เราทำให้เรามามีวันนี้ได้
อืม
อืม
ไม่ใช่แบบว่าผมชนะนู่นผมชนะเวทีนี้ แล้วผมก็ได้มายืนตรงนี้ไม่ได้มาสัมภาษณ์กับพี่ๆเลยไม่ใช่ แต่มันมามาจากที่ผมมาทำหนังด้วยความรักมาประมาณตลอดเกือบสิบปี
อืม
แล้วก็เล่ามาจนเรื่อยๆ
เรียก โอเค
อืม
แล้วมันก็ทำให้เรามีวันนี้ได้
ค่ะ
นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณบิ๊กมากนะ
บ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
าย ขอบคุณนะคะ
ครับ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง